EP ที่ 6 เจนนี่ซื้อบ้าน100 ล้าน เพราะเชื่อมั่นในตัวเอง ใครจะไปคิด เด็กสาวที่ร้องเพลงใต้ถุนบ้าน จะกล้าตัดสินใจซื้อบ้าน100 ล้านด้วยเงินสด เพราะความเชื่อมั่นในตัวเอง เปลี่ยนชีวิตได้จริง
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางเบื้องหลังการซื้อบ้านราคา 100 ล้านบาท ด้วยเงินสดของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เรามี ซึ่งก็จะเน้นไปที่พลังความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นหลักเลย
ครับ สวัสดีครับ
ภาพมันชัดมากเลยนะคะ จากเด็กสาวที่แบบว่าร้องเพลงอยู่ใต้ถุนบ้าน กลายมาเป็นเจ้าของคฤหาสน์100 ล้าน
ครับผม เป็นภาพที่น่าทึ่งมาก
มันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลย แต่คำถามที่น่าคิดก็คืออะไรคือกลไกที่ทำให้คนคนหนึ่ง กล้าตั้งเป้าหมายที่ดูเหมือนจะไกลมาก
ครับ ไกลเกินฝันเลยทีเดียว
ๆ แล้วก็ไปถึงจุดนั้นได้จริง ๆ ลองมาหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
ครับ
ถ้ามองในเชิงกรณีศึกษา เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย หรือว่าอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเชื่อมั่น วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แล้วก็การลงมือทำอย่างจริงจังด้วย
ท่ามกลางข้อจำกัดเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่ามกลางข้อจำกัดมากมายจริง
ถ้าดูจากจุดเริ่มต้นเนี่ย เจนนี่เขาแทบจะเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ มีแค่เสียงเพลงกับโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว
ๆ ครับ ไม่มีทีมงาน ไม่มีการลงทุนใหญ่โตอะไรเลย
อาศัยความพยายามส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ
การเริ่มต้นจากศูนย์แบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในแง่หนึ่งมันก็แสดงถึงความมุ่งมั่นมากๆ
ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งการไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กล้าเสี่ยงมากกว่าคนที่มีต้นทุนเดิมอยู่แล้วก็ได้นะครับ
อืม เป็นไปได้ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนพลังของการลงมือทำจริง ๆ แม้ว่าทรัพยากรจะจำกัดมากก็ตาม
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็น่าจะเป็นการตัดสินใจตั้งค่ายเพลงของตัวเอง
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ทั้งที่ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มากก่อนเลยนะคะ ตรงนี้ดูเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ
เสี่ยงมากครับ ในสายตาคนนอกตอนนั้น อาจจะมองว่าเพ้อฝันด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่มันคือความกล้าที่น่าทึ่ง แต่ข้อมูลก็ชี้ว่ามันไม่ใช่ความกล้าแบบบุมบามนะ
อ๋อ ค่ะ
มันมีความเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างเป็นฐานอยู่
อืม ความเชื่อมั่นนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งความเชื่อตรงนี้แหละที่สำคัญมาก มันเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าเพ้อฝัน ให้กลายเป็นการลงมือทำที่ท้าทายและก็แตกต่างออกไป
แต่แค่เชื่ออย่างเดียวก็คงไม่พอใช่ไหมคะ วิสัยทัศน์ใหญ่ขนาดนี้
แน่นอนครับ ต้องมีการวางแผนเรื่องเงินที่ดีมากๆ มารองรับด้วย ซึ่งก็น่าสนใจว่าเขาจัดการเรื่องนี้ยังไง
ใช่เลยค่ะ เรื่องการเก็บเงินนี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย ข้อมูลบอกว่าเขาหารายได้จากหลายทางมาก
ครับ ทั้ง YouTube คอนเสิร์ต
พรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ วินัยในการใช้จ่ายที่เข้มงวดมาก
ครับผม
ใช้เท่าที่จำเป็น แล้วก็นำเงินไปลงทุนต่อยอด แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มีเป้าหมายเรื่องบ้านให้ครอบครัวเป็นแรงผลักดันตั้งแต่แรกเลย
ตรงนี้ชี้เห็นชัดเจนเลยครับว่าวินัยทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ
ค่ะ
แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มีความหมายทางอารมณ์มาก
การมีเหตุผลที่แข็งแรง
ๆ ใช่ครับ อย่างการสร้างบ้านให้ครอบครัวนี่แหละครับ ที่เป็นพลังผลักดันให้เกิดวินัย แล้วก็การจัดการเงินอย่างเป็นระบบมากๆครับ
แม้จะมีรายรับเข้ามาเยอะมากก็ตาม
ครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะจัดการได้ดีขนาดนี้
แน่นอนค่ะ ว่าเส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายง่าย ๆ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ระหว่างทางก็เจอกระแสวิจารณ์ ดราม่าต่างๆ เยอะแยะไปหมด
ครับผมเจอเยอะมาก
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการรับมือของเขาที่เลือกจะนิ่ง ๆ แล้วก็ใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์
อือหือ
พัฒนาตัวเอง พัฒนาค่ายต่อไปเรื่อย ๆ
การรับมือกับแรงกดดันแล้วก็คำวิจารณ์จากสังคมแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทางจิตใจ หรือที่เรียกว่า resilience ที่สูงมากเลยครับ
ค่ะสำคัญมากเลย
ครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยในการเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ แบบนี้
การเลือกที่จะโฟกัสกับการทำงานการพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ อาจเป็นกลยุทธ์ในการเปลี่ยนพลังงานลบ ให้เป็นแรงขับเคลื่อนแทนที่จะไปจมอยู่กับปัญหา
อืม ดีมาก ๆ เลยค่ะ
เรื่องนี้ก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า คนเรามีวิธีรับมือกับแรงกดดันจากภายนอกที่แตกต่างกันไปอย่างไรบ้าง เพื่อให้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้
พอมาถึงภาพสุดท้าย คือบ้าน100 ล้านหลังนี้ มันก็เลยไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างสวยๆ งามๆ เท่านั้นนะคะแต่มันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์บางอย่างไปแล้ว
ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันสรุปความหมายว่ายังไงได้บ้างคะ
ถ้าเรามองในภาพรวมทั้งหมดนะครับ บ้านหลังนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ที่อยู่อาศัยธรรมดาธรรมดาครับ
ค่ะ
มันคือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการเดินทางทั้งหมดเลย ทั้งความพยายาม ความมุ่งมั่น การวางแผน
และที่สำคัญ
และที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าความฝันที่ดูเหมือนไกลมากๆเนี่ย
ค่ะ
ไกลเกินเอื้อม
สามารถทำให้เป็นจริงได้ ด้วยการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุด
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องราวนี้ก็คือ พลังของความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เมื่อรวมกับความกล้าที่จะแตกต่าง วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แล้วก็ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อเนี่ย
ครับผม มันสามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้จริง ๆ แม้จะเริ่มต้นจากจุดที่ไม่มีอะไรเลยก็ตาม
ใช่เลยครับ
บ้านหลังนี้จึงอาจเป็นมากกว่าบ้านของคนคนหนึ่ง แต่มันอาจสะท้อนความหวังของคนธรรมดาธรรมดาที่กล้าฝันใหญ่ แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง
และเรื่องราวนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่า หากเรามีความเชื่อที่แน่วแน่แบบเดียวกัน มีความพยายามและวินัยที่สม่ำเสมอในระดับเดียวกันนี้
ค่ะ
จะมีเป้าหมายอื่น ๆ ในชีวิตอีกบ้างไหม ที่ปัจจุบันเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
แต่ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งความเชื่อ ความพยายาม วินัยเนี่ย แท้จริงแล้วเราอาจจะสามารถเอื้อมคว้ามันมาได้เช่นกัน
ข้อคิด เงินซื้อบ้านได้ แต่เชื่อมั่นในตัวเอง เท่านั้นที่ซื้อความฝันให้กลายเป็นจริง บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านของเจนนี่ แต่มันคือความหวังของคนธรรมดาทุกคนที่กล้าฝันใหญ่